สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ หากจะเปรียบ หากจะเปรียบนะว่า เออ ระหว่างความทุกข์กับตำราเนี่ย อะไรที่มีไว้แบก ตำรา หนังสือ ตำรา นิตยสาร การ์ตูน หนังสือโป๊ ตำรา ตำราใบ้หวย ตำราเรียน ตำราต่างๆอ่ะ เป็นของมีค่า แบกตำราน่ะดี แต่อย่าไปแบกความทุกข์แล้วก็ไปแบกชีวิตของคนอื่น เคยได้ยินคำว่า เตี้ยอุ้มค่อมไหม เตี้ยอุ้มค่อมอ่ะ เตี้ยอุ้มค่อมก็คือคนที่ มีปัญหาหลังพิการอยู่แล้ว ก็ยังแบกคนอีกอ่ะ การแบกตำราเนี่ย มันก็เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้เป็นพระ เพราะว่าคนที่บวชเป็นพระเนี่ย เขาจะมองอีกแบบหนึ่ง คนที่บวชเป็นพระเนี่ยคือ ถ้าเป็นพระที่แบบพระสายปฏิบัติเลยอ่ะ เอ่อ พระเข่งๆอ่ะ พระ พระที่เข่งๆ พระที่เป็นสายปฏิบัติเนี่ย ท่านจะสอนว่าอย่าแบกตำราไป ละกิเลสตัณหาให้ผู้อื่น ให้ ให้ทำใจให้สงบ ความรู้ ความรู้ในตำรากับการทำงานจริงอ่ะ มันต่างกันเยอะ ความรู้ในตำรากับเวลาที่ว่าเราต้องไปทำมาหากินอ่ะ มันไม่เหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่ตำราเขาสอนอ่ะ บางอย่างมันก็ไม่ได้ ตรงกับความจริงอ่ะ คือส่วนหนึ่งนะ คือตอน ตอนเด็กๆอ่ะ เด็กผู้หญิงอ่ะ จะโตมาพร้อมกับ เทพนิยายกริม ซินเดอเรลล่า สโนไวท์ ลาพันเซล อะไรที่เป็นพวกนิยายอ่ะ หนูน้อยหมวกแดง หมูสามตัว อะไรพวกเนี้ย ซึ่งนั่นก็คือ พื้นฐาน พื้นฐาน จุดประสงค์ของนิยายก็คือ จุดประสงค์ของพวกนิยายแล้วก็นิทานพื้นบ้านนั่นก็คือสร้างความบันเทิง โดยที่ว่า เอ่อ บนโลกความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ตรงกับในนิยาย แต่ว่าตำรามันมีหลายแบบไง คือหนึ่ง ตำราทางศาสนา ก็คือสอนธรรมะไปเลย สอง ตำราที่ เอ่อ เขียนมาจากเรื่องจริง ตำราที่เล่ามาจาก เรื่องจริง สามอ่ะ นิยายมโน ฟุ้งฟิ้ง นิยายแบบอ่า มโนรักรักข้ามเผ่าพันธุ์รักข้ามภพเจ้าหญิงเงือกน้อยกับเจ้าชายแล้วก็รักไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะพื้นฐานเทพนิยายพวกเนี้ย มันมาจากโครงเรื่องที่ โหดๆอ่ะ โครงเรื่องจริงอ่ะของ ของเทพนิยายกิมอ่ะเขาดัดแปลงมาจากนิทานพื้นบ้านที่โหดอย่างเรื่องหนูน้อยหมวกแดงอ่ะต้นฉบับก็คือว่าหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยมีผ้าคลุมสีขาวแล้วตอนเข้าไปในป่าเนี่ยถูกข่มขืนก็ทำให้ผ้าคลุมเนี่ยเป็นสีแดงแม้แต่สโนไวท์หรือหลายๆเรื่องอ่ะนั่นก็คือว่าพี่น้องตระกูลกิมอ่ะไปเอานิทานพื้นบ้านที่ว่ามันโหดๆอ่ะแล้วก็เอามาแปลงให้มันแบบ ฟุ้งฟิ้งอะไรน่ารักเงี้ย จริงๆอ่ะคือ คือเอ๋เคยอ่านเจอข้อมูลหนึ่งนะที่ว่าเขาวิเคราะห์ว่านิทานพื้นบ้าน ของไทยอ่ะ พระสุทนมโนลา นางสิบสองเนี่ย ใครที่ได้ดูต้นฉบับเนี่ยพระสุทนมโนลานางสิบสอง หรือ เอ่อโมลากากีแล้วก็มีมีอ่าอุทัยเทวี ใครที่ได้ได้อ่านโครงเรื่องอุทัยเทวีกับปลาบู่ทองอ่ะจะรู้ว่า มันก็เป็นเรื่องการแก้แค้นอ่ะก็คือนางอุทัยเทวีก็ แก้แค้นโอ้โหแบบ นิทานพื้นบ้านไทยก็ โหด ไม่แพ้สโนไวท์ต้นฉบับ คือสโนไวท์ต้นฉบับอะสโนไวท์ต้นฉบับนั่นก็คือสโนไวท์เนี่ย มีสิทธิ์ในการครองราชย์ เป็นเสี้ยนหนามของราชินี ราชินีก็เลยอยากจะฆ่า แต่ทีเนี้ยพอสโนไวท์ไม่ตายรอดกลับมาได้เนี่ย ตัวสโนไวท์ก็มาแก้แค้นน่ะ แบบว่าบังคับให้นางแม่มดเนี่ยสวมสวมรองเท้า สวมรองเท้าที่เอาไปอังไฟจนแดง จนแม่มดเนี่ยขาดใจตาย ก็คือว่าบังคับให้แม่มดเนี่ยใส่รองเท้า ใส่รองเท้าที่ อังไฟจนเป็นสีแดงอ่ะ ให้บังคับให้ใส่รองเท้าเหล็กที่ร้อนจัด จนแม่มดเนี่ยขาดใจตาย แล้วก็ต้นฉบับ อะไรอะเทพเทพนิยาย เจ้าหญิงเงือกน้อยก็ ก็ไม่ต่างกัน เจ้าหญิงเงือกน้อยต้นฉบับ เจ้าหญิงเงือกน้อยเนี่ย ต้นฉบับเนี่ยก็คือเจ้าหญิงเงือกน้อยอ่ะ ผิดหวังในความรักสุดท้ายก็สลายกลายเป็น คลื่นกลายเป็นฟองอ่ะ คือนิทานเด็กดีอ่ะมันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่า อ่า สร้างความบันเทิง สร้างความเพลิดเพลินให้เด็ก ก็ทำให้เด็กเนี่ย เออ อยากเป็นสโนไวท์ อยากเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า อยากเป็นลาพันเซล แต่ไปดูต้นฉบับลาพันเซลเนี่ย ต้นฉบับลาพันเซลมันก็ไม่ ไม่ ไม่น่ารักอ่ะ คือ ระหว่างการแบกตำรากับการแบกความทุกข์เนี่ยจริงๆอ่ะ การ การแบกตำรามันดีกว่านะ ถ้าเรา ถ้าเรามี มีกิจกรรมให้ทำ ถ้าเรามี มีกิจกรรมให้อ่านหนังสือ มีกิจกรรมให้ทำเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านไง เพราะว่า คือส่วนหนึ่งอ่ะ เวลาคนเรา เวลาคนเราอ่ะเครียดมากๆอ่ะ บางทีคนเราจะไม่รู้ตัวว่าเครียด ทีเนี้ยไปรู้ตัวอีกทีนึงก็คืออัมพาต เพราะว่าคือบางคนเนี่ยทำงานหนักมาก แล้วก็เครียดมาก ทำงานหนักมาก เครียดมาก แล้วทีเนี้ยเส้นโลหิตในสมองแตก โดยที่ว่าแตกแบบไม่รู้ตัวนะ เหมือนกำลังเดินเดินอยู่เนี่ย เส้นโลหิตในสมองแตก บางคนก็เป็นอัมพาต บางคนก็เป็นเจ้าหญิงนิทรา คือหลับยาวไปเลย ไม่รู้จะตื่นเมื่อไหร่ อาจจะหลับเป็นสิบปีก็ได้นะ มันไม่แน่นะ บางทีอาจจะหลับ อาจจะหลับยาวอ่ะ เป็นสิบปีอ่ะ อาจจะหลับยาวไปเลยอ่ะ เป็นสิบปี แล้วก็ฟื้นมาแบบงงๆ คือคนที่ เอ่อ สมองบาดเจ็บเนี่ย แล้วได้รับการกระทบกระเทือนอ่ะ บางคนก็อาจจะหลับ บางคนหลับอ่ะ หลับ หลับยี่สิบปี มีอยู่คนนึงอ่ะ มีอยู่คนนึงอ่ะ เป็นเจ้าชายนิทราหลับไปสิบห้าปี หลับไปสิบห้าปีแล้วก็ฟื้น เพราะว่า ช่วงที่เขา ช่วงที่เขาหลับอ่ะ ช่วงที่เขาหลับอ่ะ สมองของเขาอ่ะ มันได้รับการฟื้นฟูไง ช่วงที่เขาหลับอ่ะ สมองของเขามัน มันได้รับการฟื้นฟู ก็เลยทำให้กลับมา ก็สามารถกลับฟื้นกลับมาได้ แต่ทีเนี้ยบอกก่อนเลยว่า คนที่เป็นเจ้าชายนิทราหรือคนที่เป็นเจ้าหญิงนิทราเนี่ย ถ้าฐานะทางบ้านไม่รวยอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะขอให้หมอเนี่ยถอดเครื่องออกซิเจนออก เพราะว่าถ้า ถ้าไม่รวยอ่ะ ถ้าถ้าไม่รวยจริงอ่ะ แล้วป่วยเป็น เอ่อ เจ้าชายนิทราหรือเจ้าหญิงนิทราเนี่ยบางทีหมอมันจะเปลี่ยนยาหรืออะไรไปเลยอ่ะ ก็คือให้แบบ ตายตายไปเลย เพราะว่าเอ๋มีญาติที่ว่าเขาป่วย เขาเป็นคนบ้าที่บ้ามาตั้งแต่ตอนอายุประมาณยี่สิบเอ็ดอ่ะ เคยไปรบแล้วก็ กลับมาก็เคยไปรบแล้วเห็นคนตายต่อหน้าแล้วก็มีความหวาดกลัวสุดขีดก็เลยกลายเป็นคนสติไม่ดี กลายเป็นคนบ้าๆเพี้ยนๆ ญาติก็พาไปอยู่ที่บ้านสมเด็จ หมอก็เอาไปรักษานะ ไปอยู่ที่บ้านสมเด็จมาห้าปี หมอเอาตัวไปรักษาในบ้านสมเด็จ ไปอยู่บ้านสมเด็จมาห้าปี หมอดูอาการแล้วอะไรแล้วเนี่ย หมอเขามองว่า ไม่เป็นอันตรายกับสังคม ก็ขอให้ญาติเอากลับไปเลี้ยงดู เพราะว่าหมอเขาอยากจะเอาเตียงคืน เพราะดูแล้วเนี่ยเป็นโรคหวาดระแวง เป็นโรคขี้กลัว เวลาเจอคน เวลาเจอใครแปลกหน้าเนี่ยจะวิ่งหนี เวลาเจอคนแปลกหน้าจะวิ่งหนี เป็นโรคหวาดระแวง เป็นโรคขี้กลัว ไม่ใช่ ไม่ใช่คนบ้าประเภทแบบ ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นอ่ะ เขาก็ ก็อยู่จน เอ่อ ตายตอนอายุเจ็ดสิบ เพราะว่าป่วย คือคนบ้าเนี่ยบางทีมันจะไม่เหมือนคนปกติไง เพราะว่าเวลาเขาป่วยบางทีเขาก็ไม่รู้ตัวไง บางทีเขาก็ เขาป่วยไง แล้วก็ยืนน้ำมูกไหลอ่ะ แล้วทีเนี้ย เอ่อ ป้าเขาก็จ้างคนน่ะให้พาไปโรงพยาบาล เพราะว่าเห็นไม่สบายมาหลายวัน ทีเนี้ยตอน ตอนไปอยู่ที่ โรงพยาบาลน่ะ ชัก แล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปสามนาที หัวใจอ่ะหยุดเต้นไปแล้ว หัวใจอ่ะมันหยุดเต้นไปแล้วสามนาที ทีเนี้ยกู้ชีพเนี่ยเขาก็มาปั๊ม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 หัวใจ ปรากฏว่า หัวใจอ่ะกลับมาเต้นอีก แต่ว่าถึงหัวใจอ่ะมันจะกลับมาเต้นอีกอ่ะ แต่ทีเนี้ย เซลล์สมองมันตายไปหมดแล้วอะ เพราะว่าเขาป่วย แล้วชัก ป่วยแล้วชัก แล้วเป็นไวรัสมันขึ้นสมองอะ คือเขาป่วยเหมือนเชื้อโรคอะมันขึ้นสมอง ทีเนี้ยพอเชื้อโรคมันขึ้นสมองเขาก็ชัก ชักอะ แล้วทีเนี้ยหยุดหายใจไปแล้ว ทีเนี้ยกู้ชีพเนี่ยก็มาปั๊ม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 เนี่ย ปรากฏว่า เขาก็ หัวใจกลับมาเต้นอีก แต่กลายเป็นเจ้าชายนิทรา กลายเป็นเจ้าชายนิทรานอนอยู่ นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณปีหนึ่ง แล้วทีเนี้ย หมอเนี่ย หมอที่โรงพยาบาลของรัฐเนี่ยเขาโทรมา เขาบอกว่าเขาอยากได้เตียงคืน เพราะว่า อ่า ใช้สิทธิ์ของผู้พิการทางสมองอะเหมือนกับว่า เป็นโครงการของรัฐบาลอะที่ว่ามันเป็นโครงการของรัฐบาลไงเหมือนกับว่าคนที่ เป็นผู้ป่วยทางสมองเนี่ยเขาจะเอาเข้าสิทธิ์ไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรคอะทีเนี้ยหมอเขาบอกว่าเขาอยากได้เตียงคืนเพราะว่าเขาอยากได้เตียงคืนเพราะว่า นอนเป็นผักมาปีหนึ่งแล้วแต่ทีเนี้ยญาติที่บ้านอะเขาก็ปฏิเสธกันหมดเลยเขาบอกว่า ไม่มีใครว่างเลี้ยงดูหนึ่ง อ่า พี่ชายตายไปแล้ว สอง อ่าญาติพี่น้องเนี่ยเขาต้องทำงาน แล้วก็ตัวน้าเนี่ยบอกไปเลยว่ามันไม่มีใครเอาเพราะว่าคนคนนี้ ก็คือ เขาจะเอามาไว้ตรงไหนอะก็คือหนึ่งอะเป็นบ้า หนึ่งอะเป็นบ้า ก็คือ เข้าใจมาว่าคือ คนบ้าเนี่ยก็คือไม่มีลูกไม่มีเมียอะ ก็คือคนเป็นคนบ้าไม่มีลูกไม่มีเมียทีเนี้ยญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดเนี่ยตายไปหมดแล้ว ก็คือไม่มีใครเอา ก็หลังจากนั้นเนี่ยทางหมอเขา เอ่อเปลี่ยนยาหรือยังไงไม่รู้นะ ก็ก็ตาย คือหลังจากนั้นประมาณสองเดือนอะหมอเขาก็บอกว่าให้มารับศพ เหมือนหมอเขาเปลี่ยนยาฉีดยาอะไรไม่รู้อะ คือหนึ่งอะคนที่ป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับ สมองอะแล้วนอนเป็นผักอะ มันมันมีนะบางคนอะหลับไปสิบปีแล้วฟื้นอะ คนที่ป่วยเป็นโรคทางสมองอะแล้วเป็นเจ้าชายนิทราแบบสิบปีอะ ฟื้นอะมันมีแต่ญาติเนี่ยต้องรวยมากเหมือนกับว่าคนที่ คนที่เป็นพ่อคนที่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องมีตังค์พอสมควรอะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ต้องรวยอะเพราะว่านอน หนึ่งอะค่าโรงพยาบาลสองอะค่าอาหารต้องเอาอาหารเจาะเอาอาหารเอาก็คือต้องใช้อาหารที่ว่าเป็นใช้อาหารเหลวอะต่อเข้าท้องอะ แล้วทีเนี้ย คือปัญหามันมันตามตามมาเยอะอะปัญหา คือปัญหาเนี่ย มันตามมาเยอะโดยโดยที่ว่า คือคนที่ป่วยเป็นโรคทางสมองอะมันก็มีสองกลุ่มอะคือบ้ามาตั้งแต่เกิดกับเพิ่งมาบ้า นั่นก็คือเด็กออทิสติก เด็กออทิสติกเด็กเอ๋อ อะไรอ่ะเด็กที่ป่วยเป็นออทิสติกหรือเด็กที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ดาวน์ซินโดรมเด็กเอ๋อดาวน์ซินโดรมอะไรพวกเนี้ยเด็กที่ป่วยเป็นออทิสติกเนี่ยไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนแต่ว่า ไม่ใช่เด็กปกติ <laughs> คือเด็กออทิสติกเนี่ยจะมีบางอย่างผิดปกติ แต่ไม่ใช่เป็นเด็กปัญญาอ่อน ส่วนเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมก็คือเป็นเด็กปัญญาอ่อน แต่ในบางครั้งอ่ะเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมบางคนอ่ะ สามารถเรียนสามารถเรียนจบปริญญาตรีก็มีนะ คนที่ป่วยเป็นดาวน์ซินโดรมบางคนก็มีความสามารถในการทำอาหารทำขนมหรืออะไรก็ตามอ่ะ ก็คือว่าถ้า ถ้าให้เอ๋พูดพูดตามตรงอ่ะ เอ๋ว่าคือคนที่แบกตำรา นั่นก็คือว่าสมองของเขาอ่ะยังสามารถเรียนรู้แล้วก็หาความรู้ได้ก็ควรจะแบก ถ้าคุณยังสามารถแบกตำราได้คุณก็แบกไปเถอะ ถ้าคุณยังสามารถอ่านหนังสือได้ก็อ่านไปเถอะ จะหนังสือโป๊จะนิยายจะการ์ตูนจะอ่านจะอ่านนิตยสารดาราจะอ่านการ์ตูนจะอ่านอะไรบ้าบอไร้สาระ ถ้ายังอ่านได้ก็อ่านไปเถอะ เพราะว่าถ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณน่ะ ไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือได้อะคือหนึ่งอะเป็นบ้าสองป่วยเป็นโรคทางสมองสามเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงอะคือพวกเนี้ยจะอ่านหนังสือธรรมะไม่รู้เรื่องละเพราะว่าถ้าคุณยังสามารถแบกตำราได้ก็ให้คุณแบกตำราไป เพราะว่าคุณน่ะไม่ใช่พระ เพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยการเรียนพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือสำหรับคนที่เป็นพระเนี่ยก็คือเรียนเพื่อหลุดพ้นเป็นโสดาบันเป็นอะไรก็แล้วแต่